นี่คือเรื่องของเพื่อนบ้านนะคะ ที่มันมีปัญหาการเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง เพราะว่าทางเพื่อนบ้านที่เขาถ่ายคลิป แล้วก็แจ้งตำรวจไปเนี่ยเขาบอกเขาดูข่าวดูทีวีไม่รู้เรื่องเลย แล้วเนี่ยขนาดว่าตำรวจยืนอยู่ด้วยนะ ก็ยังเป็นการโต้เถียงกันอยู่แบบนี้ จนสุดท้ายคือตำรวจก็ต้องกลับไป แล้วถามว่าเสียงเพลงเมื่อสักครู่นี้ได้ปิดไหมไม่ได้ปิดค่ะ ยังคงเสียงดังเหมือนเดิม ก็เลยมีการส่งข้อความคือเขาก็มีการเหมือนกับส่งข้อความบอกกันในกลุ่มของเพื่อนบ้านนะว่ามันก็เป็นปัญหาสุดท้ายต้องไปแจ้งความที่สภ.พานทองในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะเหตุการณ์นี้นะคะชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเขาก็บอกว่าตอนนี้เขากลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยเพราะว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ในคลิปเนี่ยเคยให้ลูกชายเนี่ยยกพวกมาทำร้ายเขาแล้วครั้งหนึ่งส่วนเรื่องของการเปิดเพลงหลายๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็บอกว่ามันเสียงดังมันรบกวนจริงๆโดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์จะทำอะไรจะฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะหาทางออกยังไงค่ะ
ค่ะ